ก็ต้น1 ขวบ 9 เดือนกับอีก 5 วันนะครับ นั่นดู YouTube อยู่เหรอครับ ใช้ iPad ดู YouTube ใช่ไหมครับ
iPad
ดู YouTube ด้วยเนาะเก่งจัง ตอนนี้ก็4 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ยังไม่หลับไม่นอนเลยนะครับ จบเสร็จแล้ว กดเพลงอะไรเนี่ย
อะไร
เพลงอะไรไม่เห็นออกมาแล้ว ต้องกดเป็นแล้วนะครับ iPad นี่ กด iPad เป็นแล้วนะครับ เก่งจังนะ
No.
ไม่ให้ดู
No.